สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอาหารจีนต้นตำรับดั้งเดิม แล้วก็ ดิฉันก็อยากจะคุยนิดนึงเรื่องข้อคิดเห็นกับอาหารไทยที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน คืออาหารจีนเนี่ยก็ทุกคนก็รู้จักนะคะว่าว่าเป็นยังไงแต่ละบ้าน แต่ว่า จริงๆอาหารจีนนี่ชัดเจนมากเลยว่า ถ้าเราไปเห็นจานนี้เราจะบอกได้เลยว่าเราเป็นจีนอะไร จีนแคะ จีนแต้จิ๋ว จีนไหหลำอะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออรู้แล้วว่าเราเป็นใครแล้วมาจากไหนจริงๆอันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสไปคุยกับ บ้านโบราณมานะคะ สามบ้านก็จะมี อาหารจีนแคะนะคะ อาหารกวางตุ้ง แล้วก็อาหารไหหลำนะ อาหารจีนแคะนี่ก็ไม่ค่อยรู้จักมาก แต่ว่าก็พอจะได้ยินบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆกรุงเทพเนี่ย คนจีนที่อยู่เยอะที่สุดเนี่ยคือคนกวางตุ้ง อาหารจีนแคะตำรับดั้งเดิมเนี่ยจากบ้านของคุณพรพิมลชีวมงคลหรือว่าล่ำซำนะ คุณพรพิมลเนี่ยเป็นบุตรสาวของนายหมิ่นหลงล่ำซำบูตุงปักล่ำซำ นะอันนี้ที่น่าสนใจคือในสมัยเด็กๆเราจะได้ยินว่าคนจีนเนี่ยชอบแบบพอมีลูกชายแล้วจะกลับไปเลี้ยงที่เมืองจีนเนี่ยบ้านนี้เป็นเช่นนั้น คุณพ่อของ คุณพรพิมลเนี่ย เกิดจากภรรยาคนเล็กสุดของเจ้าสัวหนึ่งคนนะคะพอได้โตได้ที่เนี่ยพ่อของคุณพรพิมลเนี่ยก็ถูกกลับไปเลี้ยงที่เมืองจีน แล้วก็พอกลับมาเนี่ยก็จะมาหาแม่แต่แม่เนี่ยเป็นภรรยาคนสุดท้ายก็ไม่สามารถหาแม่เจอเลย ก็เป็นเรื่องที่แบบ เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยได้ยินจากปากของคนซึ่งแบบ มีประสบการณ์ร่วมอ่ะเหมือนคุณยายว่าเขาไม่เคยไม่เคยเห็นเลยว่าเนี่ยคล้ายๆคุณย่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณย่าหายไปแล้วก็คุณพ่อก็ถูกส่งไปเลี้ยงที่จีนอันนี้ก็จะได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้มาตลอดในครอบครัวจีน ทีนี้ คนจีนแคะเนี่ยคุณพรพิมลก็เล่าให้ฟังว่า จริงๆคนไทยเนี่ยเราเรียกว่าจีนแคะแต่ถ้าเป็นชาติอื่นนี่เขาจะเรียกชาวฮักก้านะจริงๆเมืองไทยก็มีสมาคมฮักก้าอาหารของชาวจีนแคะหรือฮักก้าเนี่ยก็เป็นไปตามภูมิประเทศคือคนกลุ่มนี้อยู่ตามหุบเขาเนินเขา ไม่มีอาหารทะเลนะคะอาหารที่ขึ้นชื่อต้องเป็นอะไรที่มาปรุงรสผักดองไก่หมูเหล่านี้เป็นต้นอาหารที่ขึ้นชื่อที่คุณพรพิมลเล่าให้ฟังก็เช่นไก่อบเกลือไก่แช่เหล้านะฮะแล้วก็ลูกชิ้นหมูอ่านะคะ ทีนี้เนี่ยมีอินเกรเดียนอันนึงเนี่ยมีส่วนผสมอันนึงที่สำคัญมากของคนจีนแคะคือถ้าเห็นปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเป็นคนจีนแคะนะคะคือข้าวแดง ข้าวแดงนี่ก็คือข้าวนี่แหละข้าวข้าวที่เราเห็นเห็นเนี่ยแต่เม็ดจะสั้นหน่อยแต่สีแดงนะคะคนจีนเนี่ย ถ้าเป็นภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าอังขักแต่ถ้าเป็นคนจีนแคะจะเรียกว่าขยุกนะคะก็น่าจะออกเสียงประมาณนี้คือขยุกนะ ที่น่าสนใจก็คือว่า ไอ้ข้าวนี้มันไม่ใช่เป็นข้าวที่ที่ธรรมดานะคะเขาบอกข้าวนี้ปัจจุบันเป็นข้าวที่ต้องปล่อยเชื้อราเข้าไปให้มันเป็นสีแดงอันนี้ลองไปอ่านดูเนี่ยแล้วก็เคยไปถามพวกพวกเภสัชเขาบอกมันคือข้าวที่ปล่อยเชื้อราเข้าไปนะให้มันกลายเป็นสีแดงและไอ้สีแดงเนี่ยข้าวเม็ดแดงเนี่ยเวลาเอามาทำเนี่ยเขามาทำอะไรเขามาทำเต้าหู้ยี้นะคะแล้วก็มาทำหมูแดง นะ คนจีนแคะนี่เอามาทำเหล้าที่เรียกว่าฝุ่งจิ้วเป็นเหล้าที่สำคัญมากสำคัญคือยังไงสำคัญก็คือกินในตรุษจีนให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็ใช้ทำอาหารวิธีการก็คือเหมือนกับการทำเหล้าทั่วไปก็คือเอาข้าวหมักนะคะมาหมักกับข้าวเหนียวพอได้ออกมาแล้วเนี่ยได้เหล้าออกมาแล้วก็เอาข้าวแดงเนี่ยใส่ลงไปต้ม พอไปต้มเนี่ยเหล้าจะเป็นสีแดงนั่นก็คือเหล้าแดงที่เรียกว่าฝุ่งจิ้วนะคะ ทีนี้ของที่เหลือเนี่ย เอ่อไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหมักนะคะข้าวเหนียวที่หมักกับข้าวหมากเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวของข้าวแดงเองเนี่ยก็รวมกันเอามารวมกัน อ่าเนี่ยอันนี้ก็จะเรียกว่าเขาจะเรียกว่าเจ้านะคะเขาจะเรียกว่าเจ้า เจ้านี่ก็จะเป็นของที่เอามาผัดปรุงรสมีสถานะเป็นเหมือนของปรุงรสเช่นเอามาผัดอะไรเอามาผัดกับกุ้งนะคะแล้วก็เอามาผัดกับผักก็ได้นะคะแล้วก็ข้อสำคัญคือเอามาผัดกับเต้าหู้ยัดไส้นะเต้าหู้ยัดไส้ที่รู้จักกันก็คือหยงเต้าฟู่ที่เขาเรียกกันว่าหยงเต้าฟู่ก็คือเอาเต้าหู้นี่แหละมาใส่หมูสับเนี่ยที่คล้ายๆเรียกว่าเป็นลูกชิ้นเนี่ยเข้าไปแล้วมาผัดแล้วก็ใส่เจ้าอันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งทีนี้เต้าหู้ของคนแคะเนี่ยไม่ธรรมดามีชื่อเสียงมากนะคะในอดีตปัจจุบันก็ถ้าเป็นแบบ home cooking นี่ก็ยังมีนะคะเต้าหู้นี่มันไม่จัดอยู่ในประเภทอ่อนหรือประเภทแข็งอะไรที่เรานิยามกันแบบที่เราซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตน่ะแต่มันเนื้อนุ่มๆแล้วมีกลิ่นหอมมากคนแคะนี่มีฝีมือในการทำเต้าหู้นี่มากนะคะเรียกว่าเป็นที่ลือลั่นอ่ะก็ต้องหัดต้องต้องทำกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เป็นอาหารเด่นเลยของคนกวางตุ้งก็คือ ผักดำถือเราเรียกว่าห่ำชอยกอน ซึ่งถ้าเราไปตามตลาดของคนจีนเนี่ยนะไปร้านชำของคนจีนเนี่ยบางรักหรือเยาวราชเนี่ยมันก็จะมัดๆอยู่อะซึ่งเราก็จะจินตนาการไม่ค่อยออกว่าสภาพเดิมคืออะไรจริงๆเขาเรียกว่าผักขมภาษาจีนเรียกว่าผักชุนไฉต้นใหญ่ๆที่เอามาใส่ในจับฉ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพรพิมลบอกว่าผักเนี่ยเอาไปตากแห้งแล้วจะมีรสอร่อย ในอดีตเนี่ยเรียกว่าที่บ้านเนี่ยสั่งทีละสิบโลเลยนะเอามาไว้ที่บ้านเข้ามาทำอะไรเข้ามาผัดกับหมูนะคะก็เป็นหำใช้กรผัดกับหมูสามชั้นก่อนเอาขึ้นก็คือใส่เหล้าฝุงจิ้วเข้าไปนะก็กลายเป็นอาหารอร่อยตำรับหนึ่งของคนจีนแคะที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าหยงเต้าฟู่กับเย็นตาโฟเป็นญาติกันชื่อก็พอรับได้นะคะหยงเต้าฟู่เย็นตาโฟ เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นญาติกันอาจจะเป็นฟิวชั่นในยุคแรกๆของไทยแบบไม่รู้นะคะ ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะต้องมี มีไอ้เต้าหู้ยัดไส้แต่คงทำยากก็เลยหายไปก็เลยเหลือแต่เต้าหู้ทอดกรอบนะใส่ปลาหมึกใส่อะไรแล้วก็ต้องเป็นน้ำสีแดงๆน้ำสีแดงจะมาจากเจ้าหรือเปล่าหรือมาจากหรือมาจากข้าวแดงหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าหยงเต้าฟู่เนี่ยเขาจะกินกับไอ้เนี่ยพริกตำเนี่ยที่มีรสเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนี่ยซึ่งมันจะใส่อยู่ในเย็นตาโฟนะคะถ้ามันขาดไปมันจะไม่เป็นเย็นตาโฟใช่ไหมทีนี้เนี่ยอาจจะว่าคนไทยก็มาปรุงรสให้มันมีรสเผ็ดรสเปรี้ยวใช่ไหมคะแล้วก็รสเค็มหวานอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นแบบโอ้โห ส่วนผสมที่เรียกว่าลงตัวเชี่ยเลยเพราะร้านที่ขายเย็นตาโฟดีๆเนี่ยอร่อยๆเนี่ยจะขายดีอย่างเทน้ำเทท่าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่หลายคนคิดว่าเขาจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะคะ เมนูหนึ่งที่ที่ทำกันบ่อยๆคือ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูนี่เรียกว่าหยุกเหยียน อันนี้ก็เป็นเหมือนกับวิธีการทำลูกชิ้นธรรมดานะคะก็คือเอาหมูสับเนี่ยมาแล้วแต่ต้องที่ต้องใส่ก็คือปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งใส่แป้งแล้วก็ทั้งตบทั้งฟาดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เข้มข้นแล้วเสร็จแล้วไปนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเมนูนึงและ หยุกเหยียนเนี่ยก็คือตัวที่ใส่เข้าไปในใส่เข้าไปในเต้าหู้ขาวที่เอามาทำหยงเต้าฟู่เนี่ยลักษณะเด่นของจีนแคะก็จะเป็นเช่นนี้ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือบ้านคุณพรพิมลเนี่ยนะคะเขามีครัวนะคะแยกต่างหากเขาเป็นบ้านโบราณใหญ่ และยังใช้เตาถ่านค่ะยังน่าตกอกตกใจนะคะก็แบบยังใช้เตาถ่านและข้าวก็ยังใส่ตุ่มมังกรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ตอนดิฉันเด็กๆที่เคยเห็นนะคะจะเป็นเช่นนั้นและมีอีกเมนูหนึ่งก็คือไก่ต้มเหล้าแดงก็คือไก่นี่แหละเอาไปต้มกับข้าวแดงใส่ขิง นะแล้วก็ใส่เหล้าลงไปด้วยอันนี้ก็เป็นเมนูปกติของคนจีนสำหรับคนคลอดบุตรนะอันนี้ก็ก็เป็นตำรับดั้งเดิมของบ้านนี้ปัจจุบันบ้านนี้ก็มีหน้าที่คล้ายๆว่าใครอยากได้อะไรก็จะมาบอกเพราะมีแม่ครัวที่ทำเชี่ยวชาญแล้วก็ยังมีพี่ผู้ใหญ่ที่พอรู้ว่าอาหารแคะโบราณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นตำรับอาหารแคะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องอาหารจีนกวางตุ้งอาหารจีนกวางตุ้งเนี่ยเป็นที่รู้กัน เพราะว่าภัตตาคารจีนในโรงแรมหรือที่ขายอยู่เนี่ยก็คืออาหารกวางตุ้งซึ่งจะมีอาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่มีเป็ดย่างมีหมูแดงมีอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นอาหารในภัตตาคารอันนี้เป็นอาหารกวางตุ้งหมด ซึ่งทำไมมีคนคิดว่าทำไมอาหารกวางตุ้งแพร่หลายเพราะว่าอาหารกวางตุ้งเนี่ยไปแพร่หลายอยู่ในฮ่องกงฮ่องกงเป็นเมืองท่านะซึ่งคนเนี่ยมาเยอะติดต่อกับชาวต่างประเทศเยอะเพราะฉะนั้นชาวต่างประเทศก็จะรู้จักอาหารจีนเนี่ยผ่านอาหารกวางตุ้งเนี่ยเยอะที่สุดนะคะอันที่สองอาหารกวางตุ้งเนี่ยนะคะมีอาหารทะเลเยอะ แล้วก็อาหารทะเลเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกไปไหนก็สามารถปรับปรุงได้ง่ายให้เป็นจานอาหารจีนได้ง่ายชนชาตินี้เนี่ยมีความสามารถในการทำซอสจากทะเลน้ำมันหอยดีๆเนี่ยมาจากชาวกวางตุ้งนะคะก็เรียกว่าแบบว่ามีชื่อเสียงแล้วก็น้ำมันงาแล้วทีนี้เราก็มาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคนกวางตุ้งนี่เขาจะกิน home cooking เขาจะกินอะไรนะอ่านะคะอันนี้ก็พอดีได้คุณวิไลนภาวงดี นะคะมาคุยให้ฟังแล้วก็มาสาธิตทำอาหารให้ดู คุณวิไลเนี่ยก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนกวางตุ้งเต็มตัวเลย เรียกว่าเวอร์ชันนี้ก็เหมือนที่เราพ่อแม่เราที่มาจากครอบครัวจีนเลย พ่อเขาอพยพมาจากเมืองจีนนะคะ มาจากกวางเจา มีแม่แล้วที่เมืองจีน มาแต่งงานกับแม่เมืองไทย ซึ่งเป็นคนกวางตุ้ง อ่า แล้วก็แล้วก็น่าสนใจอีก อันนี้ก็มีคำเหล่านี้ก็คือว่าแม่เมืองไทยนี้ไม่รู้ว่าพ่อแม่จริงๆคือใคร เหมือนกับว่าที่เราเคยได้ยินว่าคนจีนสมัยหนึ่งขายลูกสาว อ่า นี่ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยก็คือแม่เขา เพราะ เพราะแม่เขาไม่รู้ว่าพ่อแม่คือใครนะ ก็มาแต่งงานกับพ่อ มีอาชีพทำโรงกลึง อยู่ที่แถวเยาวราชตรงถนนเสือป่าหลังภัตตาคารห้อยเทียนเหลา ซึ่งภัตตาคารนี้ก็เป็นภัตตาคารของพวกชื่อเสียงของคนกวางตุ้งนะ คุณวิไลก็เติบโตมาในครอบครัวนี้ เรียนโรงเรียนจีน ก่อนที่เรียนโรงเรียนฝรั่ง แล้วก็แต่งงานกับคนกวางตุ้ง ที่มาจากมาเลเซีย อาหารก็จะก็ยังดำรงเป็นคนกวางตุ้งนะคะ ของที่มีติดบ้านคืออะไร ก็จะมีพวกแบบเหมือนกับแบบว่ากังป่วย อ่า อย่างเงี้ยต้องมีติดบ้านนะคะ ปลาหมึกสายแห้งนะคะ หอยนางรมแห้งที่เขาเรียกว่าโหสี แล้วก็มีลูกพุทราจีนลูกอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมด อันนี้ก็เอาไว้ทำอาหาร แล้วยังเล่าให้ฟังว่าที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่ไปตากแดดนะ ต้องตากลม และตากลมหนาว เพื่อมันให้แห้ง ของเหล่านี้จะต้องมีติดครัวบ้านคนกวางตุ้ง แล้วก็เอามาทำแบบน้ำแกง เอามาผัดมาอะไรเนี่ยมากมายสารพัด อันนี้ก็เป็นส่วนผสมสำคัญของคนกวางตุ้ง เมนูที่คุณวิไลเนี่ยลองทำให้ดูที่กินบ่อยๆตั้งแต่เด็กคือไข่นึ่งสามสี ก็ ก็ไข่ตุ๋นเนี่ยแหละค่ะ แต่ข้างบนมีทั้งไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ไข่แดงเค็มนะ อันนี้ก็เป็นอาหาร common common เขาก็ถามว่าอยากใส่หมูก็ใส่ลงไป ถ้าอยากจะให้เนื้อไข่แข็งก็ใส่น้ำน้อย ถ้าเนื้อเนื้อไข่นิ่มก็ใส่น้ำเยอะอะไรเงี้ย อันนี้ก็ดูธรรมดานะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อีกอันนึงที่ทำให้ดูที่ทำให้รู้สึกว่าดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นคืออะไร เขาหยก เขาหยกในเมืองไทยที่เวลาเราเห็นกันเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นเหมือนกับแบบหมูสามชั้นนะต้มกับผักดองอ่ะ อ่า นะคะ อันนี้ก็จะเห็นทั่วไป เนี่ยเขาเรียกว่าเขาหยกในในภัตตาคารอาหารจีน แต่ของบ้านคุณวิไลเนี่ยเอาเผือกกับหมูสามชั้นเนี่ยมาทำด้วยกันนะคะ ทำด้วยกันคือเอามานึ่งรวมกัน ก่อนนึ่งก็ต้องไปทอดให้มันตึงๆ เพื่อไม่ให้น้ำจากหมูเนี่ยมันออกนะคะ แล้วก็น้ำจากเผือกเนี่ยให้มันให้ให้เนื้อเผือกยังตึงๆอยู่ เผือกกับหมูเนี่ยก็ต้องหั่นให้ชิ้นใกล้เคียงกัน ทีนี้ซอสที่มหัศจรรย์เนี่ยที่ถ้าไม่ใช่คนทำอาหาร แม้แต่คนทำอาหารเองก็ยังจินตนาการไม่ได้ว่ารสชาติคืออะไร คือเอาเต้าหู้ยี้ผสมกับน้ำมันหอย คือมหัศจรรย์มาก แต่ก็ไปลองทำนะคะ อร่อยดีค่ะ ก็รู้สึกเออเป็นรสชาติที่แบบเออก็ประหลาดนะคะ แล้วก็อาจจะเพราะรสชาติทั้งสองอันนี้มันเค็มไง แล้วมันก็เลยเผือกก็เลยดูดน้ำเข้าไป ก็นับเป็นอร่อยแล้วก็เป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ที่ไม่เคยไม่เคยกินนะคะ ก็ดูจะเป็นอาหารประจำบ้านจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่คนกวางตุ้ง ingredient ของคนกวางตุ้งมีก็คือเต้าซี่ เต้าซี่นี่คืออะไร เต้าซี่คือถั่วเหลืองนะคะ เป็นถั่วเหลืองพันธุ์สีดำอ่ะ เออ ซึ่งก็ไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะ ของจีน แล้วเขาก็ไปดองทำให้แห้งอะไรเงี้ย ซึ่งเขาถือว่าเป็นถั่วที่แบบเรียกว่าเรียกว่าอร่อยอ่ะ เป็นส่วนผสมที่อร่อยเหนือชั้นของอาหารกวางตุ้ง เต้าซี่นี่เราก็คงจะเคยเห็น แล้วก็ถ้าอร่อยก็ต้องมาจากที่ฮ่องกงอะไรเงี้ย เต้าซี่นี่จะเข้าได้ดีกับน้ำมันหอย อ่า เราก็จะสังเกตเห็นว่าเต้าซี่ผัดใส่น้ำมันหอยอยู่ในราดหน้า ราดหน้าปลาใส่เต้าซี่กับน้ำมันหอยใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะเห็น หรือก็จะเป็นเมนูเรื่องเต้าซี่เอาไปนึ่งกับกระดูกหมูอ่อน ซึ่งนึ่งนานมากก็จะอร่อยดีอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็จะมีอยู่ในติ่มซำนะ อีกอันนึงที่ที่คนกวางตุ้งมีคือโจ๊กไข่เยี่ยวม้า อ่า อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ที่คนกวางตุ้ง แต่ว่าคนกวางตุ้งเขาจะโจ๊กเขาจะเป็นแบบเนียนๆ ข้าวจะเนียนๆเละมากกว่ามากกว่าของคนแต้จิ๋วนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นของคนกวางตุ้ง มีอีกเมนูนึงของคนกวางตุ้งที่เขาบอกว่าเป็นอะไรที่ถ้าใครดูหนังฮ่องกงจะรู้เลยก็คือซุปนะคะ เขาเรียกว่าซุปไซหย่องฉ่าย หรือแกงจืดผักน้ำ แกงจืดผักน้ำคือจะเอา watercress ของจีนที่มันมีรากด้วยเนี่ยไปต้ม ต้มกับอะไรต้มกระดูกหมูนะคะ ใส่หอยนางรมแห้ง ใส่พุทราแห้ง ชนิดหวาน มีกังป่วยเกากี้ ต้มนานมากนะคะ อันนี้ต้มเพื่อบำรุงร่างกายแล้วก็ให้ความอบอุ่น เมนูนี้เป็นเมนูที่ชนวนให้ลูกกับแม่เนี่ยงอนกันได้ เพราะแม่ทำแล้วลูกไม่กินเนี่ยจะงอนมาก เขาบอกว่าหนังหนังฮ่องกงซีรีส์ฮ่องกงที่บอกนี่เธอไปกินไปกินนะเนี่ยแกงฉันตุ๋นไปกินซุปที่ฉันตุ๋นมาให้เธอนี่ก็คือเมนูนี้นะคะอันนี้อีกเมนูนึงก็คือที่ที่โดดเด่นของคนกวางตุ้งนะคะ คืออาหารที่มีลักษณะที่ใส่ยัดไส้ เช่นพริกยัดไส้เนื้อปลา เอาพริกหยวกเนี่ยมาเลาะเนื้อออกก่อน แล้วก็ใส่ไส้เนื้อปลา แล้วไปจีจีเสร็จแล้วก็ทอดให้มันสุก แล้วก็ทำน้ำเต้าซี่ น้ำเนี่ยใส่เต้าซี่ แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ไปราดหน้า นี่ก็เป็นจาน เป็นจานอร่อยจานหนึ่งของคนกวางตุ้ง จริงๆเขาบอกอันเนี้ยถ้าเราไม่ใช้พริกหยวก ใช้พริกหวาน bell pepper ก็ได้ หรือใช้เต้าหู้ก็ยังได้ แล้วแต่ว่าใครจะชอบอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็น part ของคนกวางตุ้ง อีกอันนึงก็คือข้าวมันไก่ตอนนะคะ เมนูลือชื่อจากเกาะไหหลำนะคนไหหลำเนี่ยมันอยู่คือภูมิประเทศเนี่ยที่ตั้งเขาเนี่ยอยู่เหนือเวียดนามเหนือขึ้นไปนิดนึง เขาอยู่ทางใต้ของจีนนะแล้วก็เป็นชาวเกาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยมีคนบอกว่าไม่เหมือนกับคนจีนเท่าไหร่ คือเขาผิวดำแล้วก็เป็นคนจีนที่ตาสองชั้น แล้วก็เป็นคนจีนชนชาติแรกที่ไปอยู่ตามต่างจังหวัดของไทยเนี่ยมากไม่ใช่ไม่เหมือนคนกวางตุ้งคนแต้จิ๋วอะไรเงี้ยแล้วก็รักการผจญภัยแล้วก็ร่าเริงชุมชนที่อยู่มากที่สุดนะเกาะสมุย ก็มีคนบอกว่าก็เพราะว่าเขาอยู่เกาะไงแล้วมีมะพร้าวเยอะพอเขาล่องเรือมาเขาก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกับบ้านเขาก็เลยเขาก็เลยอยู่ที่นี่เลยอ่านะคะเกาะสมุยก็จะมีชื่อว่ามีคน ไหหลำเยอะนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่มีคนไหหลำเยอะก็คือนครสวรรค์ปากน้ำโพนี่เมนูเด่นของเขาเนี่ยไม่มีใครเกินก็คือข้าวมันไก่นะแล้วถ้าข้าวมันไก่ที่แท้จริงก็ต้องบอกว่าของโกอางโกยีทำไมต้องเป็นโกเพราะโกเป็นคำเรียกเรียกพี่ชายในภาษา ไหหลำเหมือนเราเรียกเฮียอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแท้เราก็ต้องตั้งชื่อเหล่านี้เราไปตั้งชื่ออื่นไม่ได้ทีนี้ไก่ทำไมอร่อยนะคะเขาบอกไก่ที่อร่อยเนี่ยคือไก่บุญเชียวเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองโดดเด่นมากเพราะอะไรเพราะไก่พวกนี้กินเม็ดสนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเลยแน่นนุ่มหนังบางแล้วก็ตัวเล็กอ่าอันนี้ก็ก็เป็นลักษณะของ อาหารกวางตุ้งคนที่มาทำเมนูให้เราดูก็คือคุณวราพรนะคะผู้วัฒนะคุณวราพรนี่เรียกว่า ของแท้มากแท้หมายความว่าทั้งพ่อทั้งแม่คือ อพยพมาจากเกาะไหหลำคุณวราพรเป็น generation ที่สองสามีก็เป็น generation ที่สองเหมือนกันแล้วก็รักษาแบบแผนประเพณีของไหหลำเนี่ยอย่างเข้มข้น เข้มข้นหมายความว่าไงคือเทศกาลไหนต้องไหว้อะไรต้องกินยังไงเนี่ยบ้านนี้ทำหมดเลยอีกอันนึงนะคะที่ทำให้รู้ว่าชนชาตินี้เนี่ยอยู่ติดทะเลหรืออยู่เกาะก็คือ ปลากระพงเค็มตัวใหญ่ๆเขาจะเรียกว่าอ่างหู เป็นปลากระพงเลยไอ้การเทคนิคการทำปลาเค็มเนี่ยนะให้แห้งและทำให้ให้ปลาเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยมันยังทรงรูปเดิมนี่ไม่ง่ายนะคะแต่ชาตินี้ทำเป็นนะแล้วเขาก็จะเอาปลาเนี่ยมาต้มกับหมูสามชั้นและใส่ขิงก็จะเป็นอาหารที่เรียกว่าพอรู้เลยว่าถ้ามีเมนูนี้รับรองต้องเป็นบ้านคนไหหลำแน่นอน อีกเมนูนึงนะคะที่ชัดเจนมากก็คือคล้ายๆเคยอะค่ะเคยที่อยู่ในน้ำจิ้มของขนมจีนไหหลำมันมีส่วนที่คล้ายกะปิมากอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่ที่ทำให้รู้ว่าอยู่ติดทะเลแล้วก็มีเทคนิคในการทำอันนี้ขนมจีนไหหลำก็จะใส่เนื้อตุ๋นใส่ผักกาดดองใส่ถั่วลิสงอะไรเงี้ยก็เป็นขนมจีนไหหลำที่ลือชื่อที่คนกรุงเทพรู้จักนะคะก็กินกันโดยทั่วไปอะไรเงี้ยมีภัตตาคารสองที่ที่คิดว่าคนไหหลำไม่มีพลาดเลยที่ไปกินคือภัตตาคารกวนอาเพราะว่าเขาเป็นของดั้งเดิมมากที่ดั้งเดิมยังไงคือไก่เขาเนี่ยไม่มีพลาดแน่เลยคือก็เป็นไก่แบบไก่ตอนอะไก่ตอนนี่ทำไมต้องไปตอนตอนเพื่อให้มันไม่ก้าวร้าวและเนื้อมันจะนุ่มวิธีการตอนก็มีมากมายปัจจุบันก็พัฒนาขึ้นนะคะ ก็เนี่ยที่ภัตตาคารกวนอานี่ก็จะเป็นเรียกว่าภัตตาคารดั้งเดิมของคนไหหลำเวลาตรุษจีนเนี่ยจะสังเกตได้ว่า คิวในการซื้อไก่ตอนเนี่ยยาวมากนะคะห้ามเลือกร้านก็จะมาวางๆก็หยิบไปแล้วก็ไม่ถูกนะคะเพราะว่าตัวนึงก็ตกเป็นพันเพราะว่ากิโลนึงเดี๋ยวนี้ก็หกร้อยห้าสิบหรือเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยก็ก็หลายตังค์อ่ะเรียกว่าแต่ก็ก็อร่อยบ้านคนไหหลำนี่การฆ่าไก่การทำไก่การหุงข้าวมันไก่นี่ถือเป็นเมนูที่ควรสืบทอดแล้วก็เป็นเมนูที่ลูกสาวของบ้านคนไหหลำควรต้องทำเป็นนะเวลาเขาพูด ประชันกันก็คือว่าลูกสาวฉันเนี่ยทำไก่ได้เก่งแล้วอ่านะคะเด็กๆดิฉันก็จะได้ยินสิ่งเหล่านี้จาก จากผู้ใหญ่เวลาเขาคุยกันว่าโอ้เนี่ยลูกสาวฉันเนี่ยโอ้โหถอนขนไก่เก่งมากแล้วก็ทำข้าวมันไก่ได้อร่อยอะไรอย่างเงี้ย นะคะอื่นๆก็มีผัดวุ้นเส้นมีแพะตุ๋นไหหลำที่มีทั่วไปและอีกอันนึงที่คิดว่าคนจะพอรู้จักก็คืออาหารประเภทสเต็กสตูอาหารฝรั่งสไตล์จีน ที่ทำไมถึงไปอยู่ในคนไหหลำเพราะว่าคนไหหลำเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการทำอาหารนะแล้วก็ตอนที่อพยพมาส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไปเป็นพ่อครัวอยู่ที่ร้านอาหารคือเขาไปทำงานอยู่ในบ้านสถานทูตคนฝรั่งอ่ะอ่านะเขาก็เลยมีความชำนาญในการเรื่องอาหารฝรั่งเห็นว่าเป็นยังไงแล้วเขาก็ออกมาแล้วก็มาดัดแปลงทำอันนี้ก็จะเป็น เมนูหนึ่งที่คือคือไม่ใช่เป็นเมนูหนึ่งแต่ว่าเป็นเป็นประเภทหนึ่งที่เคยโด่งดังแล้วก็มีชื่อนะตัวแทนของอาหารประเภทนี้ที่โด่งดังคือสีลมภัตตาคารซึ่งปัจจุบันก็ปิดไปแล้วแล้วก็น่าจะเปิดใหม่แล้วอะค่ะแต่จะอร่อยเหมือนเดิมเปล่าไม่รู้นะคะอันนี้ก็เป็นคนไหหลำค่ะนี่ก็คืออาหารดั้งเดิมของคนไหหลำนะคะ ที่เราพูดมานี่เป็นอาหารดั้งเดิมหมดเลยนะคะทั้งของคนจีนและคนไทย ทีนี้เรามาดูเรื่องอาหารไทยกันนะคะดิฉันก็รู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ย ที่เห็นเนี่ย กับที่เป็นอยู่เนี่ยก็รู้สึกสับสนมากว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าจะทำไมเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ทั้งชนิดทั้งอาหารทั้งการเรียกชื่อดูงงๆไปหมด จริงๆก็ไม่แปลกนะคะที่อาหารจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาตามสังคมที่เปลี่ยนไปเพราะเราดูปัจจุบัน มันไม่มีบ้านแบบในอดีตแบบบ้านอาจารย์พนมอีกแล้วมีพื้นที่ปลูกได้หรือคุณยายเสาวลักษณ์เนี่ยมันไม่มีแล้วมันก็อยู่คอนโด แม่ก็ไปทำงานใครจะมาทำกับข้าวปู่ย่าก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแรกๆก็ไปพึ่งนะคะไปพึ่งอะไรไปพึ่งอาหารสำเร็จรูปก่อนต่อมาก็อาหารแช่แข็งต่อมาก็สะดวกซื้อตอนนี้สะดวกเข้าไปใหญ่เลยเพราะแกงเนี่ยกับแกงเขียวหวานเนี่ยต้มอยู่ในคือทำสำเร็จเลยอยู่ในกระป๋องนะอยู่ในกล่องพอเราจะทำแกงเขียวหวานเราเปิดมาเลยนะปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยใส่ไก่เลยได้เป็นแกงเขียวหวานแล้วมันก็ขั้นตอนต่างๆแล้วคนก็ไม่ได้ทำแล้ววิทยาการเทคโนโลยีของด้านอาหารพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและดีมากคำว่าดีมากคือถ้าเราไปกินไอ้ซอสผัดไทยอะไรเงี้ยเมื่อสิบปีก่อนมันก็จะรสแบบไม่ค่อยไม่ค่อยลงตัวนะคะแต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนามากรสอร่อยอ่ะเออหลายอย่างอร่อยขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งการที่อาหารไทยเนี่ยไปมีชื่อเสียงในต่างประเทศด้วยแล้วก็ทำให้ไอ้ซอสพวกนี้จำเป็นมีทั้งปลาร้านะคะ มีทั้งส้มมะขามไอ้ส้มมะขามเนี่ยนะคะโอ้โหมันก็มันก็น่าน้อยใจนิดหน่อยนะคะเพราะเขาบอกไอ้แกงส้มนี่มันไม่เปรี้ยวแล้วทำยังไงให้รสคงที่ก็มีคนบอกว่านี่ไงให้ไปซื้อมะขามขวดมาใส่รับรองคงที่แน่ <laughs> ก็รู้สึกว่าโอ้เดี๋ยวนี้เราถึงต้องยกไม่สามารถที่จะ คั้นน้ำส้มมะขามได้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยหรือบอกว่าทำไมอันนี้ไม่เปรี้ยวก็บอกให้ไปใช้ผงมะนาวแหมฟังดูแล้วก็รู้สึกว่านี่ก็เปลี่ยนไปเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้ทีนี้อีกอันนึงก็คือ โลกโลกกว้างขึ้นอาหารไทยก็ไปโด่งดังในต่างประเทศโด่งดังไม่ใช่โด่งดังธรรมดานะคะได้รางวัลระดับโลกทำโดยใครทำโดยคนฝรั่งอ่านะคะคนฝรั่งกลุ่มนี้ก็หลงไหลในอาหารไทยมากได้รางวัลก็อยากจะกลับมาเหมือนกับว่าเออทำอาหารไทย ว่าเอ๊ะอาหารไทยเป็นยังไงสืบเสาะแล้วก็ทำให้รสชาติได้ดั่งเดิม ก็เลยยังไงก็เลยไปหาว่าเอ๊ะรสชาติอาหารไทยสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงก็ไปหาจากไหนจากหนังสืองานศพ ผู้ใหญ่นะคะก็วัยเกือบแปดสิบตั้งข้อสังเกตซึ่งเป็นคนชอบอาหารไทยและอยากกินตำราอาหารไทยก็บอกว่า ไอ้หนังสืองานศพเนี่ยไม่ใช่จะทำได้ได้ตลอดนะเพราะว่าแม่ครัวสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่เขียนหนังสือเป็นหรือเขียนหนังสือเก่งเพราะฉะนั้นคนทำเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียนคนเขียนไม่ได้ทำก็คืออาจจะเป็นนายเขียนหรือไม่ก็ไปให้คนที่เขียนหนังสือเป็นและหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนคุณแม่เพื่อนคุณแม่ก็เหมือนเป็น ghost writer เขียนหนังสือให้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้าใจว่าหนังสืองานศพเนี่ยจะทำได้หมดหรืออะไรเงี้ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ ทีนี้อ่าพอฝรั่งเนี่ยกลับมาทำเนี่ยคนไทยก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำบ้าง ทีนี้เราจะทำแบบไหนเราก็ต้องทำให้มันเหมือนอาหารฝรั่งสิคือแพงๆก็ได้ใช่ไหมทำก็ยากนะเราจะไปทำให้มันดูแบบทั่วๆไปได้ยังไง ก็เลยปรับภาพของอาหารไทยเนี่ยให้ดูหรูหรากินแบบฝรั่งที่เขาเรียกว่า fine dining คือเสิร์ฟเป็นคอร์สพอเสิร์ฟเป็นคอร์สเสร็จเธอจะไปทำปลาทอดขมิ้นปลาปลาต้มขมิ้นแบบเดิมมันก็ดูไม่ได้นะมันจะได้ยังไงมันก็ต้องทำให้แบบ หรูหราหรือใช้เทคนิคฝรั่งและมีความซับซ้อนมากขึ้นซึ่งเชฟเขาจะใช้คำว่า deconstruct คือเป็นรื้อโครงสร้างและทำใหม่ อย่างเช่นปลานี่ก็ที่เล่าให้ฟังว่าปลาต้มขมิ้นเนี่ยแทนที่เราจะไปใส่นั้นในในต้มขมิ้นแบบเดิมเขาทำไงเขาก็เอาปลาทั้งชิ้นเนี่ยมาแล้วก็หมักแบบฝรั่งก่อนแล้วก็มาม้วนม้วนเสร็จแล้วก็ทาขมิ้นแล้วไปทำให้มันสุกก่อนนะคะทำให้สุกไม่ใช่ง่ายๆนะคะก็ต้องเอาแรปเนี่ยนะคะม้วนแล้วก็ไปต้มให้มันสุกสุกเสร็จก็มาหั่นเป็นชิ้นแล้วค่อยไปใส่อยู่ใน น้ำปลาต้มขมิ้นที่เป็นสีเหลืองๆคือคือแกงส้มที่ใส่ขมิ้นเนี่ยคือเหล่านี้เราจะได้เห็นพัฒนาการเหล่านี้อย่างเยอะแยะมาก ในราคาอันสูงก็ดูแล้วก็งงๆนะคะก็น่าสนใจดีค่ะนะคะแต่ว่ารู้สึกแพงไปหน่อยที่ที่บางอันก็เลยไม่กล้าชิมนะคะอีกอันนึงก็คือมีเด็กที่มาเรียนทำอาหารมากขึ้นพอเด็กมาเรียนทำอาหารมากขึ้นเข้าใจว่าน่าจะมาจากอิทธิพลของ การดูรายการโทรทัศน์นะนะมีการแข่งขันมีรายการทำอาหารในทีวีมันก็น่าตื่นเต้นนะคะโอ้โหมันได้ออกไปทำ activity อะไรตื่นเต้นเผลอๆทำดีๆรวยอีกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยก็เลยมาสนใจทำอาหารมากขึ้นแต่ที่ฉันมีข้อสังเกตว่า เวลาเด็กสมัยนี้มาทำอาหารเนี่ย มันทำอาหารเพื่อแข่งขันยังไงไม่รู้ความรักความผูกพันที่จะทำให้ใครกินหรือว่าสิ่งต่างๆความอบอุ่นในอาหารเนี่ยมิตินี้มันหายไปเลยเออเวลาเขาพูดถึงเขาก็จะพูดว่าเขาจะทำยังไงเขาจะแข่งขันเขาจะครีเอทีฟยังไงเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันหายไปในอาหารไทยอ่ะซึ่งรู้สึกว่าน่าเสียดายถ้าเรามีโอกาสเราก็ควรจะทำอะไรง่ายๆบ้างก็ไม่เห็นผิดนะคะไปดูว่าเขากินอะไรอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะอาหารเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของการที่เราต้องทำบ่อยๆและพัฒนา อันนี้ก็เป็นภาพที่คิดคิดว่าลองช่วยกันดูว่าในโลกของอาหารไทยเนี่ยซึ่งโอ้โหมกระหน่ำไปด้วยอาหารต่างประเทศอะไรมากมายเนี่ยแล้วก็จะ deconstruct กันไปขนาดไหนนะคะอันนี้ก็คิดว่า ให้ภาพกว้างๆได้แล้วก็ลองไปสังเกตกันดูนะคะว่า ถ้าเรามีสตังค์เราก็ลองไปชิมนะคะซึ่งก็ซึ่งก็จองยากด้วยนะคะไม่ใช่ง่ายๆนะคะไม่ใช่มีสตังค์อย่างเดียวนะคะจองยากด้วยนะคะก็ลองหาโอกาสกันดูค่ะนะคะนี่ก็เป็นภาพกว้างๆของอาหารไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะขอบคุณมากเลยนะคะกดติดตามและ Subscribe ทางช่อง Sarakadi-เมืองโบราณและก็นายรอบรู้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ